สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะก่อนจะไปรับชมรับฟังครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะหาค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับนี่ครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับนะ ไม่ให้เสียเวลาเนาะ องค์ละ500 บาททุกรายการเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นวัดระฆังนะครับพี่อันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับพี่อันนี้ นี่แม่เหล็กดูดได้นะพี่นะองค์นี้แม่เหล็กดูดได้นะครับเดี๋ยวกล้องไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมลองดูดดูนะเนี่ยดูดขึ้นนะพี่นะดูนี่นะผมจับแม่เหล็กนะครับ มา <coughs> นี่นะครับพี่ดูดขึ้นมาเลยนะครับ องค์นี้นะครับมวลสารค่อนข้าง จัดจ้านดีทีเดียวนะครับนะเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่ๆ เนี่ยครับโอ้โหเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเกศทะลุซุ้มนะครับพี่ เดี๋ยวขออนุญาตขยับไฟแป๊บหนึ่งนะครับนะ นี่นะครับโอ้โห <coughs> อันนี้แน่นอนนะครับพี่มีแร่เหล็กไหลพายดำแน่นอนครับผม เพราะว่าเหล็กดูด <coughs> เหล็กดูดติดนะครับนะ นี่นะครับโอ้โหเนื้อหนึกนุ่มนะพี่เนื้อด้านหลังก็แก่งเลยนะครับนะ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับผมรายการที่1นะครับพี่500 บาทนะครับนะ <coughs> ไปรายการที่2นะครับพี่ <coughs> นี่ครับดูดติดนะพี่นะองค์นี้นี่เหล็กดูดติดนะครับ นี่ครับค่อนข้างดูดติดเลยนะเห็นไหม เนี่ยยกขึ้นมาเลยนะครับพี่ <coughs> นี่นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหเนื้อสวยๆเลยนะครับผม นี่ครับเนื้อนี่มีความหนึกนุ่มนะครับพี่มีความหนึกนุ่มเลยครับ นี่นะครับโอ้โหหลัง อันนี้นะครับน่าจะเป็นหลังกาบหมากนะพี่นะเป็นหลังกาบหมากโอ้โหดูครับพี่มีตัวอะไรอยู่ด้วยเนี่ย โอ้โหเก่ามากๆเลยนะครับพี่ดู รายการที่2นะครับพี่500 บาทครับผม ต่อไปรายการที่3นะครับนะ อนุญาตนะครับเพราะเมื่อกี้ผมลองดูนะครับชุดนี้มีอยู่3องค์นะพี่นะที่ว่าเหล็กดูดนะครับ เนี่ย <coughs> ตึ๊บนี่ขึ้นมาเลยนะครับผมขึ้นมาเลยครับพี่ๆ อันนี้ครับเป็นพิมพ์สุโขทัยเกตทะลุซุ้มนะครับพี่ดูมวลสารนะครับโอ้โห เนี่ยครับ นี่มีเม็ดพระซุ้มกอเนาะเม็ดแร่ต่างๆนะครับพี่ นี่ครับ ชื่นชอบยังไงก็ทักไลน์มา หรือโทรมาปิดกันได้เลยนะครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหเนื้อนี่แก่น้ำมันตังอิ่วเลยครับพี่ๆรายการที่3นะครับผม <coughs> ต่อไปนะครับรายการที่4นะครับพี่ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีการลงรักปิดทองมาสวยๆเลยนะครับผมเป็นรักเก่านะพี่ นี่นะครับโอ้โหดูครับคราบลานะพี่ นี่ครับ มีเม็ดพระซุ้มกอครับพี่ คราบรักคราบลานะครับขึ้นเต็มเลยครับพี่ ด้านหลังนะครับ นี่ครับโอ้ดูครับรักเก่าๆเลยนะครับผม รายการที่4นะครับพี่ลงรักปิดทองสวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่5ครับผม <coughs> รายการที่5นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ลงรักปิดทองมาสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ก็รักเริ่มจะหลุดล่อนนะครับตามกาลเวลาเลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับ นี่ก็รักเริ่มจะหลุดล่อนแล้วนะครับนะ นี่นะครับคราบรักเก่าๆเลยครับผม องค์นี้นะครับองค์ที่5นะครับพี่องค์ที่5นะครับ ต่อไปนะครับรายการที่6นะครับพี่ นี่ครับลงรักปิดทองวันนี้เรามีมา3องค์นะครับพี่เป็นรักเก่าๆเลยนะครับนะเพราะว่าได้มาจากบ้านเดียวกันเลยนะครับพี่ นี่ครับ ปิดทองคราบรักคราบลาเก่าๆเลยครับผม นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับเป็นรักโบราณนะครับนะเป็นรักโบราณ นี่ครับ รายการที่6นะครับพี่ลงรักปิดทองนะครับผม ต่อไปรายการที่7นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่องค์นี้นะครับพระพักกลมเป็นผลมะตูมเลยครับพี่ฐานเขียงคมๆเลยนะครับนะ นี่นะครับเนื้อเก่าๆครับพี่มีคราบเก่าๆนะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วนะพี่ดูครับ นี่ครับมีคราบไข่เนาะ เขตทะลุซุ้มนะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่สุโขทัยนั่นเองนะครับ เนี่ยพี่ดูนะครับคราบไข่นี่ขึ้น เคลือบผิวพระเลยนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหดูครับพี่ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนะ รายการที่7นะครับผม ต่อไปรายการที่8นะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ เนื้อองค์นี้นะครับจะออกไปทางเก่านะพี่นะเก่าแก่งนะพี่นะเก่าแก่งมีความแก่งนะครับ เนี่ยมีคราบไข่ด้วยครับพี่ นี่นะครับพี่ดูครับคราบไข่นะครับพี่ เนี่ยพระสวยตามธรรมชาติเลยนะพี่องค์นี้นะครับนะ นี่ครับโอ้โหด้านหลังนะครับก็จะมีการยุบย่นตามธรรมชาติเนาะ นี่ครับเนื้อธรรมชาติเลยครับพี่ๆรายการที่8ครับผม ต่อไปรายการที่9ครับ <coughs> นี่ครับ <coughs> เป็นพิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับขอบตัดคลูดคลูดแบบวัดระฆังเลยครับพี่ ด้านหลังนะครับเป็นหลังเรียบนะครับนะมีเนื้อเกินบางส่วนนะพี่นะ นี่นะครับโอ้โหดูคราบไข่ขึ้นเต็มเลยพี่ดูครับ นี่ครับการวางแขนนะครับพี่ดูสันแข้งคมๆนะครับชายจีวรเชื่อมติดกับ ศอกเลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับ นี่ครับด้านหลังนะครับคราบน้ำมันตังอิ้วเต็มเลยครับพี่ๆครับคราบไข่ผสมกับคราบน้ำมันตังอิ้วเลยครับผม รายการที่9ครับ ต่อไปนะครับ รายการที่10นะครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ องค์นี้จะเป็นองค์อกกระบอกเนาะอกเขาเรียวๆเล็กนะครับ แต่คอนี่นูนชัดเจน มีเส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะ เนื้อนี่ค่อนข้างเก่าทีเดียวครับผม เอามาดูความเก่ากันนะครับ นี่ครับ เกศทะลุซุ้มนะพี่โอ้โหดูคราบไข่นะพี่คราบฝุ่นคราบหิ้งต่างๆเลยนะครับผม นี่ครับพระเก่าตามธรรมชาติเลยนะครับ องค์นี้นะครับพี่เม็ดพระซุ้มกอค่อนข้างเม็ดใหญ่เลยนะพี่ เนี่ยครับ เนี่ยครับคอนูนนะครับนะคอนูนเลย ด้านหลังนะครับนี่ครับโอ้โห มวลสารนะครับพี่จัดจ้านดีจริงเลยครับผม รายการที่10นะครับพี่ ต่อไปนะครับ รายการที่11ครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ อันนี้เป็นอกวีนะครับพี่อกวี เป็นพิมพ์ สุโขทัยนั่นเองนะครับนะวัดระฆังสุโขทัย <coughs> นี่ครับเนื้อหาเก่าๆนะครับพี่มีการยุบการย่นเนาะตามธรรมชาติของเนื้อพระเลยนะครับผม อันนี้องค์นี้ก็จะมีคราบแป้งเนาะขึ้นเป็นเนี่ยคราบไข่เลยครับพี่ เนี่ยเห็นไหม ดูนะครับ เส้นซุ้มเขาจะหักค่อนข้างหักหน่อยนะพี่นะเพราะว่าเป็นพุทธศิลป์ของสุโขทัยนั่นเองนะครับนะ เนี่ยครับฐานคมครับพี่ นี่ครับด้านหลังนะครับ การยุบการย่นนะครับ รายการที่11ครับผม ไปรายการที่12นะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่องค์นี้นะครับเนื้อค่อนข้างแก่งเลยครับพี่ นี่ครับโอ้โหดูพี่หลังยุบย่นอย่างนี้เลยนะ เนี่ยมีเริ่มออกการแตกลายนะครับพี่ อันนี้เนื้อจะมีความแก่งนะครับนะเนื้อจะมีความแก่งนะครับพี่ เนี่ยครับพิมพ์เจดีนะครับโอ้โหเนื้อเก่ามากเลยครับพี่ เนี่ยครับ ขอบตัดครูดเลยครับ นี่นะครับด้านหลังน่าจะเป็นหลังกาบหมากเนาะพี่แต่นี่คือผ่านการเวลามานานนะครับเลยแบบเกิดการยุบการย่นนะครับนะ รอยปีแตกลายนะครับพี่ตามธรรมชาติเลยนะพี่รายการที่12นะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ โอ้โหเนื้อได้เลยนะพี่นะเนี่ยบอกเลยว่ามวลสาร จัดจ้านดีมากครับพี่ ขออนุญาตลงกล้องเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ โอ้โหเนื้อนะครับจะแก่น้ำมันตังอิ้วแก่มวลสารนะครับพี่ เม็ดดงเม็ดดำนี่มีขึ้นเลยครับพี่ เนี่ยครับโอ้โหเนื้อตุบเนื้อตับนะพี่นะเนื้อตุบตับเลยนะพี่ นี่ครับมวลสารพระซุ้มกอครับผม นี่ <coughs> ผงวิเศษนะครับพี่เป็นก้อนเลยนะครับผม ด้านหลังนะครับนี่ครับโอ้โหดูครับพี่ เนี่ยผงวิเศษทั้งนั้นเลยครับพี่แล้วก็มวลสารพระซุ้มกอนะครับ เนี่ยถือว่าเนื้อสวยเลยครับพี่องค์นี้นะครับนะรายการที่13ครับผม ต่อไปรายการที่14ครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับพี่ เนื้อแห้งเก่าเลยครับผม นี่ครับพระพักนี่กลมเป็นผลมะตูมเลยครับพี่ นี่ก็จะมีคราบหิ้งเนาะเป็นคราบ เนี่ยคราบความเก่านะครับพี่ ชายจีวรติดกันนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหเนื้อเน่าๆเลยครับพี่ๆนี่ แท่งธูปนะครับพี่ยังอยู่เลยครับแล้วก็มีพวกคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ นี่ครับ สวยๆเลยครับผมรายการที่14ครับ ต่อไปรายการที่15นะครับพี่ นี่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้ดูแล้วแบบสมส่วนดีนะครับพี่มีการลงรักมาด้วยนะครับ นี่ด้านหลังก็มีรอยนะครับพี่เนาะเป็นหลังเรียบนะครับนี่จะเรียกว่าหลังรากผักชีก็ได้นะ เนี่ยครับเนื้อหาเก่ามากครับพี่ นี่ครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับ นี่ครับมีการลงรักเก่าๆมาด้วยครับ เม็ดแร่ต่างๆนะครับพี่เนื้อพระนี่จะค่อนข้างยุบค่อนข้างย่นเลยครับ นี่ครับขอบตัดครูดๆเลยครับผม นี่ครับรายการ ด้านหลังนะพี่อันนี้รายการที่15นะครับพี่ นี่ครับโอ้โหดูพี่ดูมวลสารนะครับ การยุบการย่นนะครับ เพราะว่าอันนี้น่าจะผ่านการลงรักมานะครับพี่เลยแบบดูเป็นดำๆเนาะ เนี่ย นี่ธรรมชาติเลยครับพี่รายการที่15ครับผม ต่อไปรายการที่16ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่ สวยมากครับผมองค์นี้นะครับบอกเลยว่าเนื้อนี่มีความหนึบความนุ่มนะครับขอบตัดครูดๆแบบวัดระฆังเลย นี่ครับองค์นี้นะครับจะมีความหนึกแกร่งนะพี่นะ เนื้อเขาจะมีความหนึกแข็งแล้วก็มีเนี่ยพวกคราบแป้งนะครับพี่ เนาะ นี่ครับเนื้อหนึกแกร่งนะพี่นะ มีเม็ดดำนะครับพี่มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ดูมีคราบไข่ด้วยนะครับพี่นี่คราบไข่เนี่ย ขึ้นแบบเป็นตามธรรมชาติเลยนะพี่เห็นไหมเขาจะขึ้น เริ่มขึ้นแล้วนะเห็นไหม โอ้โหสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับด้านหลังนะครับโอ้โหเนื้อมีความหนึกนุ่มเลยครับพี่ รายการที่16นะครับผม ไปนะครับรายการที่17ครับ <coughs> เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับพี่โอ้ไออีกแล้ว อันนี้นะครับรายการที่17นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับมีเส้นบังคับพิมพ์ชัดเจนเลยนะพี่เนาะเป็นชั้นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับเนื้อองค์นี้นะครับมีความหนึกแกร่งนะครับนะ เนื้อองค์นี้มีความหนึกแข็งเลยทีเดียวนะครับโอ้โหดูครับพี่เนื้อนี่ออกแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับพี่ เนี่ยโอ้โหดูครับพี่ เห็นไหมพื้นผิวนี่เขาจะมีความตุบตับนะพี่นะ แล้วก็ดูมีความหนึกนุ่มเลยครับพี่โอ้โหสวยมากจริงๆนะครับพี่ ครบรสครบโซนเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับนะ เนี่ยครับดูด้านข้างนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับมีความแกร่งจริงๆนะครับพี่ๆเนี่ยครับโอ้โห มันวาวสะท้อนกับแสงไฟเลยนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ รายการที่17ครับ ต่อไปนะครับรายการที่18นะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ องค์นี้นะครับมีเส้นใต้ฐานนี่ครับ ฐานเส้นใต้ฐานชั้น1เนาะ นี่ครับโอ้ด้านหลังมีเม็ดพระซุ้มกอนะครับเม็ดค่อนข้างใหญ่เลย อันนี้ก็น่าจะเป็นรอยครูดของพวกมวลสารนะครับพี่ๆเป็นรอยครูดนะครับตอนกดพิมพ์นะครับพี่ นี่ครับโอ้โหเนื้อนะพี่ เนื้อแห้งนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วครับผม นี่ครับเม็ดพระซุ้มกอนะครับพี่ชัดเจนเลยครับ รอยครูดมวลสารนะครับพี่ๆ ครับรายการที่18ครับผม ต่อไปนะครับรายการที่19นะครับนี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับพี่เนื้อเก่าๆนะครับ องค์นี้นะครับเนื้อเก่ามากครับพี่ มาดูใกล้ๆกันเลยครับ นี่ครับโอ้โหเก่าจนมีคราบไข่ขึ้นเลยนะพี่เนาะ เนี่ยดูนะครับคราบตามธรรมชาตินะครับพี่ขึ้นตามซอกตามแขนตามฐานเลยนะครับผม เนี่ยโอ้โห นี่ครับด้านหลังนะครับ โอ้โหดูเนื้อนะครับพี่ มีความหนึกนุ่มนะครับแกน้ำมันตังอิวนี่ตรงนี้ครับเป็น นี่ครับเป็นแผงขึ้นเลยนะพี่เนาะคราบไข่เนี่ยครับ องค์นี้นะครับรายการที่19นะครับนะ ต่อไปนะครับรายการที่20นะครับพี่ นี่ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ โอ้โหดูครับพี่แตกลายงานะสวยมากครับพี่ดูเนื้อนะครับสวยมากจริงๆนะครับ เนี่ยโอ้โหแตกลายงาเขาเรียกอะไรคล้ายชามสังคโลกเลยนะพี่เนาะ เนี่ยดูนะพี่ดูครับโอ้โห เนื้อองค์นี้นะครับจะออกไปทางเนื้อปูนเพชรนะพี่นะเนื้อปูนแกร่งนะพี่นะเนื้อปูนแก่งนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหเนื้อแก่งๆแตกลายงาเก่าๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะพี่นะเนื้อโซนนี้นะครับนะ เนี่ยเนื้อแก่งเก่านะครับพี่โอ้โห นี่ครับด้านหลังนะครับ รายการที่20ครับผม ต่อไปนะครับรายการที่21ครับ นี่ครับเป็นอันนี้นะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะเป็นพิมพ์ฐานแซม นี่มีการลงรักมาครับนี่ครับเนื้อเก่าๆเลยครับพี่เนื้อแบบ โอ้โหดูแล้วแบบมันหดเนาะเห็นไหมเขาจะมีความหดความยุบย่นนะ ตามธรรมชาติเลยครับพี่ นี่ครับตรงนี้เหมือนมีการแต้มลักมานะพี่นะ เห็นไหม มีการแต้มมาเนาะ เนี่ยเป็นพิมพ์ฐานแซมนะพี่ดูเนื้อเก่าๆเลยนะครับนี่ นี่ครับด้านหลังนะครับมีความยุบความย่นนะครับพี่ รายการที่21ครับผม ต่อไปนะครับรายการที่22นะครับพี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ <coughs> นี่เป็นอกกระบอกนะครับพี่มีเส้นบังคับพิมพ์ด้วยครับ เนื้อนะครับเขาจะมีความหนึกแก่งนะครับพี่มีความหนึกแก่ง นี่ครับเกศทะลุซุ้มเลยดูครับพี่โอ้โหมวลสารนะครับอันนี้เป็นมวลสารค่อนข้างละเอียดเลยครับพี่ เนี่ยเราจะเห็นเป็นเม็ดเล็กนะครับพี่เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดเหลืองนะพี่เนาะเม็ดสีฟ้า <coughs> อกกระบอกนะ นี่ก็จักรแล้ด้านซ้ายจะยกสูงกว่าด้านขวานะครับพี่ นี่ครับ รายการที่22ครับผม ต่อไปรายการที่23ครับพี่ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับพี่ เนื้อเก่ามากนะครับดูครับขอบตัดคลุดคูดเลยครับพี่ นี่ครับโอ้โหด้านหลังนี่มีความเก่านะครับ องค์นี้นะครับเขาจะเรียกว่าหน้าเสียมเนาะเกศจะเรียวตรงนะพี่นะ นี่เส้นคอก็จะนูนชัดเลย นี่ครับ พระพักเนี่ยก็จะดูเป็นสี่เหลี่ยมนะพี่นะสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับเกศจะเรียวตรงเลยครับพี่ นี่ครับโอ้โห เนื้อเก่ามากครับพี่ๆ เนี่ยมีคราบไข่นะครับมวลสารก็มีนะครับพี่ๆมวลสารเอ่ยนะครับโอ้โห นี่ครับด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ รายการที่23ครับผม ต่อไปนะครับรายการที่24นะครับพี่องค์สุดท้ายนะครับ อันนี้ก็พร้อมกรอบเลยนะครับพี่ เนื้อเก่าๆเลยครับพี่ ขออนุญาตลงกล้องนะครับ นี่ครับโอ้โหอันนี้คือเอาพร้อมกรอบไปเลยนะครับผมพร้อมกรอบเลย นี่ครับ ดูครับพี่คราบไข่นะครับเนื้อองค์นี้นะครับมีความหนึกนะพี่นะ มีความหนึกเลย นี่ครับด้านหลังก็จะมีความยุบความย่นนะครับพี่ตามธรรมชาติเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้คือพร้อมกรอบนะครับพี่เอา500 บาทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูเลยดีกว่าพี่เพราะว่ามีองค์เดียวนะครับ EP นี้ที่ว่า ใส่กรอบมานะพี่นะ สักครู่นะครับ จะได้เห็นเลยนะครับเพราะว่ากรอบมันค่อนข้างบังพระอยู่เนาะเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาให้เห็นให้ดูนะพี่นะเนื้อนะครับ นี่ครับ เปิดดูกันเลยครับพี่นี่ครับโอ้โหเนื้อยังสวยเลยนะพี่ เนี่ยครับขาวนวลนะครับพี่ขาวนวลตาเลยครับผม นี่นะครับให้ดูขอบ โอ้โหดูเนื้ออย่างสวยเลยครับพี่ อันนี้ขาวนวลนมนะครับนะขาวแบบนวลนมเลยครับพี่ นี่ครับขอบตัดนี่ครับโอ้โห อันนี้ครับด้านหลังนะครับ โอ้โหดูครับพี่ๆพอถอดออกแล้วนี่เห็นไหมเราเห็นความยุบชัดเจนกว่าเดิมอีกนะพี่นะ เนี่ยครับพระธรรมชาติเลยครับพี่ๆรายการที่24ครับผมพร้อมกรอบเลยนะครับพี่ พร้อมกรอบนะครับผม ก็จบกัน <coughs> ไปแล้วนะครับนะ ก่อนจะจากกันไปนะครับนะขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ 0805122332 นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับนี่ครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับพี่ๆครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ